วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถทั้งหมดนี้นะครับนี่ ไปแล้วจ้า เอาดิเอาดิ เฮ้ยโคตรเอาอ่ะไปเลยไปเลย ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ โอ้ยท่อหลุดปะ พี่เชี่ยท่อหลุด
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะสมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถทั้งหมดนี้นะครับนี่ นี่คันนี้ก็เว็บร้อยเอสนะครับตัวเก่านะครับตัวเก่าสุด อันนี้ก็ดีมนะครับดีมสองพันสิบเจ็ดนะครับโคตรสวยเลยทุกคนดูนี่ เดี๋ยวจะมารีวิวทุกคันเลยเออนี่คันนี้ก็ ร้อยสิบสองพันสิบเก้าทรงเชงนะครับเนี่ยคันนี้ก็ร้อยสิบสองพันสิบเก้านะครับทรงเชงเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เชงเต็มระบบเหมือนคันนั้นนะครับต่อมาก็ร้อยสิบ ไอ ยู ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี สองพันยี่สิบสามนะครับ ลงล้อเฉยๆนะครับแล้วก็ใส่เบาะนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับอันนี้ก็ใส่ท่อเฉยๆนะครับนี่ท่อเจมเลสซิ่ง ป้ายเหลืองนะครับมาต่อมาคันนี้ อันนี้ก็ใส่ล้อนะครับใส่ล้อดีวิวนะครับสองข้างนะครับแล้วก็สเตอร์สิบสี่สามเอ็ดนะครับแล้วก็ เบาะนัดเลสซิ่งนะครับ นี่ ต่อมาก็ร้อยสิบสองพันสิบเก้าคันนี้ก็รถผมเองนะครับ ใส่โช้คพอสนะครับเนี่ยแล้วก็ท่อเจมเลสซิ่งนะครับแล้วก็ ดุมย่อล้อหลัง ล้อเดลแล้วก็สเตอร์สิบสี่สามสิบนะครับ เบาะก็เบาะแสงนะครับเนี่ยเนี่ยเบาะแสงข้างหน้าก็เป็นดำนะครับดำเขียว อีนั้น เนี่ยคันนี้ก็ร้อยสิบทรงเชงนะครับเดี๋ยวจะเอาไปจับจีให้ดูสักคลิปนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับใส่ท่อนะครับท่อ ที เอส เค นะครับ ก็ขึ้นสนิมนิดนึงแต่ว่าเกือบเต็มใบแล้วเป็นล้อดีวิวนะครับแล้วก็เป็นโช้คพอสนะครับสีน้ำเงินนะครับสเตอร์ก็สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ อาร์มก็เป็นอาร์มย่นนะครับเนี่ยเนี่ยอาร์มย่น ย่นครึ่งหนึ่งนะครับ
อามชิง
เอออาร์มชิง อันนี้ก็สองพันสิบเก้านะครับใส่กองด้วย นี่กองยาว เดี๋ยวไปจับจีให้ดูนะครับ ต่อมาก็ดีมซุปเปอร์คัพคันสีแดงครับ เป็นท่อ ท่อชานนะครับชานสปีดนะครับป้ายแดงนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้ออะไรเนี่ย ล้อบอท ล้อบอท บอกบอท อะไรก็ไม่รู้นะครับล้อบอกบอกบอทบอทนี่แหละ <laughs> ข้างหน้าข้างหลังนะครับสีแดงแล้วต่อมาก็ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง นะครับนี่ปั๊มแดงนะครับสายก็สายถักนะครับ
ว่าว่าจะตือ สามสามสี่
ตัวแรงนะครับเนี่ยตัวแรงตัวแรง
ใส่ดิ เอาคลิปเอาคลิป
นี่ เย้เด้อคันนี้ก็แต่งล้อวิบากนะครับนี่ล้อหน้าล้อหลังนะครับ
เอาลงรถก่อนน่ะ
ใส่ ใส่อะไรเนี่ย
สาดน้ำเนี่ย
นี่
โยโกโยโก
เออใส่ล้อโยโกโคตรเฟี้ยวเลยทุกคน
ที่เด็ดอยู่นี่ที่เด็ดอยู่นี่
ไหนไหนไหน เนี่ยกองแห้งนะครับ เบาะก็เป็นเบาะลายมังกรนะครับแต่งแต่งนิดนึงแต่งแค่นี้นะครับสีก็เป็นสีธรรมชาตินะครับสีแดง มาต่อมาคัน น้ำเงินเว็บร้อยเรา มานะครับนี่เว็บร้อยเรา นี่ส่งได้ไหมทุกคน ตัวแรงนะครับชิ้นแรกก็ล้อนะครับดีโอน่าจะดีโอแหละ ข้างหน้าข้างหลังนะครับสีดำนะครับสเตอร์ก็เป็นสเตอร์เดิมอยู่นะครับ โช้คก็เป็นโช้คอะไรก็ไม่รู้นะครับเบาะก็เป็น
น้ำเย็น
เบาะ ยังวะ
เพราะว่างรอน้ำเย็น
อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกครับ โอเค มาที่เด็ดนะครับนี่ ท่อชานสปีดนะครับคอยี่สิบแปดไล่ออกมาเนี่ยนะครับปากโคตรโตเลยคันนี้ห้าสามครับ ว้าว คาบูก็ คาบูเป็นคาบู เอ็น โฟ นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปขี่รถเล่นหมดทุกคันในนี้เลยนะครับขี่ไปขี่มาขี่เล่นๆให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับไปชมกันเลยนะครับ ไปมาโอเคเราจะไปแล้วนะครับก็ผมจะขี่รถคันนี้นะครับผมไม่ขี่รถตัวเองนะครับเพราะว่ามันจะโดนแดกนะครับผมต้องแดกแดกแดกทุกคันนะครับคันนี้จะไปแดกนะครับ คันนี้มันเดิมๆครับคันนี้ ก็เดิมแคมนะครับ แต่ว่าหน้าใหม่ไม่ขึ้นนะครับ โอเคไป นี่เสียงท่อ ดอกดอกดอกเง่าดอกเง่า ของแท้นะ คันนี้หน้าไมค์มันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นทรงเชงครับ ในเหี้ยรถเรา มีดีมีคันนั้นหลายคันอยู่นะครับมีแต่คันแรงๆครับ มาพร้อม ยี่ เบาๆก่อนเบาๆก่อน เอาเรื่อง นี่เรียบร้อยแล้วไป ไปทางไหนเนี่ย ทางไหน ทางไหน เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ระวังรถระวังรถ ไปไป ไปแล้วจ้า มันเอาแล้ว เอาดิเอาดิ เฮ้ยโคตรเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 มันหมู่บ้านครับไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่เรียบร้อยแล้วไปแล้วจ้า เฮ้ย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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่มีคนตามมาเลยเพราะว่า มันน่าจะมีรถเยอะ ใจเย็นๆเอา คันนี้มันคอเขาไม่ค่อยตรงนะเพราะมันล้มนะ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เอาจาด เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันทางโค้งครับชิวๆไปก่อน ผมอาจจะพูดมากแบบพูดไม่รู้เรื่องขอไปด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้พากนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่มีคนตามมาข้างหน้าเลย นี่ร้อยสิบสองพันยี่สิบสามแต่ว่ามันอาจจะขาขาหน่อยนึงเพราะว่าเล่นสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาทุกขั้นมาอยู่ข้างหน้า เอาทุกขั้นมาเนี่ย ให้เขาไปข้างหน้าก่อนเลย ไปไปไป ไป ไปดิ ไปแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ สุดสุดสุด ออกออกดู รถไฟว่ะรถไฟ ตรงไปก่อนตรงไปอีกก่อน รถไฟ ออกออกไปพร้อมกันเบิดเลยฮะ ตรงไปเลยตรงไปก่อน ตรงไป ไปฮอดอันมองใครเขาอันบักโม่ตู้สาย เออ แล้วแต่จะไปวะ เออ โอ้ย รถก็มีเว้ย ได้อยู่บ่วะ ไปแล้วจ้า อันตรายวะไม่อยากแซงเลย เฮียไม่รถ เฮ้ย โอ้ย ไม่ผ่อนคันเร่งปะ โคตรมันเลยโคตรมันเลย เย็นเย็น ไม่มาไม่มาไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เมื่อกี้เราออกเลยหมูเราเราออกที่หลังมันเลยเป็นแบบนี้ แล้วแล้วเราก็ไม่ดูรอบด้วยเราออกมา ไม่มีรถนะ เอากลับกลับกลับ แบนแบน ไปเลยไปเลย มาแล้วจ้า เฮ้ย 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 เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยท่อหลุดปะ พี่เชี่ยท่อหลุด <laughs> ไอสัตว์เอ้ย จังได๋วะนี่บ่มุนแล้ววะ ดูดิ ท่อหลุด โอ้โห อะไรเนี่ย ท่อหลุด <laughs> กำลังแดกหน้าท่อหลุด ท่อหลุดท่อหลุด แมน <laughs> ท่อท่อท่อ กำลังจะแซงได้แล้วทุกคน กำลังจะแดกนะ ท่อหลุดบู โอ้โห กำลังแดกนะเมื่อกี้หลุดบู เนาะ ตอนแรกก็บ่มั่นใจหรอกนึกว่ากล่องหลุดเลี้ยวบนกล่อง โอ้โหทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวล่องล่องไปไปเออหัวนี่วะ นี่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  นี่ทุกคน <laughs> โอ้บุบเลยว่ะ
ห่อนปานได้ก็ยังมีใบแล้วพี่นี่
<laughs> เอาซุปด้วยล่ะน้องซุปด้วยล่ะ บ่แม่นทางหัน <laughs> เออทางนี้แหละ มึงนี่ซุปได้บ่มัน บุบวะเออ ฮะ
ได้อยู่ดอกคิดว่า
ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อบุบโอ้ แรงเกินแรงเกิน มันมันอันนี้บุบเว้ย
โอ้เรียบร้อย
ยันครับยันครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนี่ยท่อเราเนี่ย ท่อ ที เอส เค แรงเกินครับแรงจะหลุดนะครับกำลังจะ นั่งเออกำลังจะแดกนะครับก็มันหลุดออกมาเลยนะครับ แล้วก็บุ้มด้วยนะครับใส่ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ